สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเย็นวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในช่วงที่ เขาเรียกว่าแดดน้อยๆนะคะ ใกล้ๆจะค่ำเนาะก็จะมีลมพัดเย็นๆสบายๆค่ะ วันนี้เราก็อยู่หน้าแปลง ที่ดินขนาด1ไร่พร้อมสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ตรงหาดพยูนนะคะ ข้างหลังเราก็คือเป็นหน้าแปลงเลยค่ะวันนี้เรามาคุยเรื่องของการลงทุนที่ดินหรือว่าที่ดินจะสามารถทำเงินให้กับเราอย่างไรได้บ้างนะคะ วันนี้ก็เลยมาอยู่ที่ที่ดินที่สามารถทำเงินให้เราทันทีค่ะ ไว้เดี๋ยวใครชอบการลงทุนที่ดินเนี่ยค่ะ ก็ฝากติดตามเพจไว้นะคะ เราจะมีทริคดีๆ แล้วก็มีทรัพย์ดีๆ ที่สามารถทำเงินได้ทันที มานำเสนอให้ทุกท่านได้ รับชมแล้วก็เลือกอยู่ตลอดนะคะ นี่ก็เรามาคุยเรื่องของ ที่ดินสร้างเงินนะคะ ว่าที่ดินสร้างเงินเนี่ยค่ะสามารถที่จะสร้างเงินได้ด้วยวิธีไหนบ้างนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยบางท่านที่ไม่ ได้สนใจในการทำเงินจากที่ดินเนี่ยนะคะ ก็อาจจะแบบว่าคิดว่าการซื้อที่ดินคือการซื้อเก็บ แล้วก็ ไว้กินกำไรระยะยาวอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงในปัจจุบันนะคะการลงทุนในที่ดินนะคะมีหลายประเภทมาก มีหลายประเภทมีหลากหลาย ทั้งที่สามารถทำเงินได้ทันที หรือสามารถที่จะให้คนอื่นได้ทำเงินให้กับเราได้ก็มีเหมือนกันนะคะวันนี้เราก็เลยมาแชร์วิธีที่สามารถสร้างเงินได้จากดินได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีแรกที่เราเห็นอยู่บ่อยๆ ก็คืออย่างในเขตบ้านฉางเราอะค่ะ ก็จะเห็นจากเรื่องของการทำการเกษตรเนาะซึ่งการทำการเกษตรจริงๆอะค่ะไม่ได้เฉพาะการปลูกพืชนะคะ เกษตรกรรมจริงๆ มันรวมไปถึงการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ สำหรับท่านไหนที่แบบมีพื้นที่เยอะๆ แล้วเราไม่ได้ทำอะไรค่ะ ง่ายที่สุดคือให้เขาเช่า แล้วก็ในการทำการเกษตรค่ะ ก็สามารถทำเงินได้ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำแต่มันก็ไม่ได้เป็นการปล่อยที่ดินให้สูญเปล่า หรือปล่อยที่ดินเป็นที่รกร้างนะคะ เพราะว่าถ้าที่ดินแปลงไหนมีการปลูกผักมีคนดูแลอยู่ตลอดที่ดินแปลงนั้นก็จะมีชีวิตชีวาถูกไหมคะก็จะสามารถทำเงินให้เราได้ตลอด เช่นเดียวกันค่ะอย่างในเขตพลาหรือพยูนะคะ ก็จะมีบางที่ที่แบบเป็นที่ดินแปลงใหญ่ๆเนาะที่แบบยังไม่มีการพัฒนาการทำที่พักอาศัย หรือว่าทำโครงการใหญ่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าของที่โดยส่วนใหญ่ก็จะให้เช่าทำการเกษตร ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าได้ผลประโยชน์ทั้งเจ้าของที่ดินแล้วก็คนเช่าด้วยถูกไหมคะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือ มันเป็นการเพิ่มมูลค่าที่ดินให้กับเรา ในทางอ้อมนะคะ เพราะว่าลองนึกดูค่ะว่าการที่เราทำการเกษตรอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอย่างน้อยหน้าดินก็ไม่ได้หายไปไหน ดินก็ยังมีความชุ่มชื้นมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ข้างในนะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดที่แปลงไหน เราไม่ให้ใครทำอะไรเลย ไหนจะหญ้าไหนจะต้นไม้ขึ้นรกรุงรังอะค่ะ มันก็จะไม่เวลาเราขายสมมุตินะคะ ถ้าเทียบกันนะคะ ถ้าเทียบการขายที่ดินเปล่าเนาะระหว่างแปลงหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะมีรูปแปลงที่สวย แต่ภายในมีต้นไม้เยอะมีหญ้าอะไรต่างๆ กับอีกแปลงหนึ่งแม้รูปแปลงจะไม่ได้สวย แต่ว่ามีความชุ่มชื้นในดิน มีการปลูกพืชปลูกอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นมูลค่าแค่นี้ก็จะดูได้เห็นได้ชัดเลยว่าอย่างแปลงที่มีการปลูกพืชปลูกอะไรต่างๆเนี่ย จะดูว่ามีการดูแลอยู่เสมอ แล้วก็มีคนผ่านไปผ่านมา มีคนใช้งาน มีคนจดจำได้ มันจะติดตามากกว่า แล้วมันก็จะสามารถที่จะปล่อยได้เร็วมากกว่าประมาณนี้ค่ะ นี่คือลักษณะของวิธีแรกนะคะ คือการเพาะปลูกและการเกษตรกรรมนะคะ อย่างในบ้านฉางอะค่ะ โดยส่วนใหญ่เนาะ แม้ว่าฝั่งที่เป็นทะเลเป็นที่ดินที่มีโฉนด แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของถนนสุขุมวิทเป็นบางส่วนที่เป็นภบท5ใช่ไหมคะ ก็จะมีเรื่องของเกษตรมาอยู่ด้วยตลอดมาแจมอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นปลูกมันสำปะหลังปลูกสับปะรดหรือแม้กระทั่งต้นยูคาลิปตัสใช่ไหมคะ แต่หลังๆมาอาจจะมีการเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ด้วยก็มีค่ะ โดยการใช้พื้นที่บริเวณนั้น ซึ่งในที่ดินภบทค่ะ ด้วยราคาของเขาเนี่ยราคามี ราคาต่ำราคาถูกต่ำในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้แบบว่าหมายความว่าไม่ได้มีมูลค่าอะไรนะคะ เพียงแต่ว่ามูลค่าของเขาอยู่ในเกณฑ์เท่านั้นค่ะถ้าเทียบกับเนาะเอกสารโฉนดนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาได้มากกว่าก็คือว่าด้วยมูลค่าของเขาอะค่ะ สามารถที่จะมาทำเงินได้หมุนเวียนได้ เช่น ปลูกพืชปลูกผัก ปลูกพืชในที่นี้ก็คือปลูกพืชที่สามารถที่จะเก็บระยะสั้นได้ละค่ะ อย่างเช่นผักที่เรา รับประทานในแต่ละวันนะคะ ถ้าสมมติพื้นที่แปลงไหนที่สามารถปลูกอย่างนั้นได้ ก็จะทำเงินได้หมุนเวียนในรายเดือนได้ โดยที่ไม่ต้องไปรอเป็นรายปีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ที่ดินผืนนั้นที่เราซื้อขึ้นมานะคะ คืนกำไรให้เราได้เร็วที่สุดนะคะ อย่างที่ดินภบทถ้าใครมีเวลาค่ะ ลองไปดู เรามีหลาย ๆ แปลงให้เลือกอย่างเช่นที่ชากหมาหรือที่ยายล้าย ก็มีเหมือนกันค่ะ ก็สามารถทำการเกษตรปลูกพืชระยะสั้นหมุนเวียนระยะสั้นได้ สามารถใช้น้ำบาดาล ขึ้นมาลดผักได้อะค่ะ ก็สามารถขายได้รายวันได้เลยนะคะ ถ้าใครขยันเนาะ ถ้ามีดินแล้วก็ขยันนะคะ ยังไงก็ทำเงินได้แน่นอนนะคะ เพราะบรรยากาศในแถวบ้านฉางเหมาะสำหรับการทำการเกษตรอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือวิธีที่1เนาะวิธีที่2ถ้าใครมีความรู้มากขึ้น แล้วก็มีเรื่องของเงินทุนมากขึ้นนะคะ ก็อยากแนะนำให้ทำเรื่องของการพัฒนาที่ดินเหมือนที่เรนูทำอะค่ะ ก็คือเหมือนอย่างเช่น อาจ จะมีในเรื่องของ แบ่งที่ดินขาย หรือสร้างบ้านขาย หรืออาจจะทำเป็นห้องพักให้เช่าอย่างเงี้ยค่ะนี่เรียกว่าเป็นการพัฒนาที่ดินคือจากที่ดินเปล่าๆเดิมๆอะค่ะก็มีการจัดสรรแปลงทำถนนทำสาธารณูปโภคขึ้นมาแล้วก็ให้แบบว่ามีอาคารปลูกสร้างต่างๆขึ้นมา เพื่อให้มีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัย เพื่อสร้างความเจริญ สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นบนดินนะคะนี้เราเรียกว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาที่ดิน ซึ่งในเรื่องของการพัฒนาที่ดินค่ะ ก็จะมีแยกย่อยออกไปแล้วแต่ใครถนัดเนาะอย่างบางท่านถนัดทำหอพักทำอพาร์ตเมนต์ก็สามารถทำเงินได้รายเดือนได้ถูกไหมคะแล้วก็เก็บกินระยะยาวถูกไหมคะเราก็เรียกว่าเป็นวิธี passive income ใช่ไหมคะสามารถเก็บเงินรายวันรายเดือนได้เลยอยู่ที่ความสามารถของเรา แล้วก็อยู่ที่ศักยภาพของทำเลของที่ดินแปลงนั้นว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ หรือถ้าใครแบบว่ามีทุนมากกว่านั้น สามารถที่จะทำบ้านขายทำบ้านพูลวิลล่าขายทำบ้านทาวน์เฮาส์ขายอย่างเงี้ยค่ะก็จะสามารถทำเงินให้เราได้ระยะสั้นแล้วก็ได้กำไรได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ นี่คือเรื่องของการพัฒนาที่ดิน ซึ่งในเรื่องของการพัฒนาที่ดินปัจจุบันนะคะก็มีหลาย ๆ คนที่จะพยายามที่จะเข้ามาทำเนาะแต่โอเคละค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีหลาย ๆ ท่านเข้ามาสนใจ แต่มันก็ยังคงมีช่องทาง มีโอกาส มีจังหวะ แล้วก็มีพื้นที่ให้เราได้พัฒนาอยู่เยอะแยะมากมายในเขตบ้านฉางหรือแม้กระทั่งในเขตไหนก็แล้วแต่ค่ะอยู่ที่มุมมอง แล้วก็อยู่ที่ความสามารถของเรา แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยู่ที่ความรู้ที่เรามีด้วยค่ะว่าในความรู้ที่เรามีเราจะสามารถจัดสรรที่ดินของเราได้อย่างไร ให้สามารถที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์สร้างความเจริญให้เกิดขึ้นในที่ดินแปลงนั้น แล้วก็ในพื้นที่ข้างเคียงด้วยค่ะนี่ก็คือในเรื่องของการพัฒนาที่ดินนะคะ อย่างตัวเรนูเองอะค่ะมีความรู้เฉพาะในเรื่องของการแบ่งที่ดินขายเนาะก็จะถนัดแต่เรื่องของอันนั้น เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงไหนที่เรามองแล้วว่าเราสามารถทำได้ สามารถพัฒนาให้มันสวยขึ้นมาได้ เราก็จะไปทำแบบนั้น เพราะเราถนัดแบบนี้และเราชอบแบบนี้ คือชอบแบบชอบเข้าไปถมที่ชอบเข้าไปดึงทำถนน ชอบสร้างไฟสร้างน้ำให้มันเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมุ่งไปอย่างนั้นอย่างเดียว แต่ว่าในเรื่องของบ้านพักอาศัยหรือเรื่องของอพาร์ตเมนต์เราอาจจะยังไม่มีความรู้ในเรื่องของการก่อสร้าง เราก็เลย ปกติก็เลยเป็นคนขายให้เท่านั้นเองอะค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาที่ดินเนาะถัดมาก็เป็นเรื่องของ การท่องเที่ยวที่ดินที่สามารถทำเรื่องของการท่องเที่ยวได้ ปัจจุบันนะคะแนวโน้มผู้บริโภค มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนาะจากเดิมหมายความว่าจากสมัยก่อนโควิดใช่ไหมคะแล้วก็พอหลังโควิดมาเนี่ยพอโควิดซาซาไปพฤติกรรมผู้บริโภคก็จะมีการเปลี่ยนไป การท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยน การเปลี่ยนในที่นี้หมายความว่าจากเดิมอะค่ะเราไปเที่ยวต่างๆ เราก็อยากจะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็ไปพักที่เป็นโรงแรมที่เป็นรีสอร์ทใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนะคะโรงแรมรีสอร์ทความนิยมยังคงที่ไม่ได้เพิ่ม แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือที่พักที่มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น เช่น ที่พักที่มีแบบ สระว่ายน้ำอยู่ข้างใน หรือว่าเป็นรถบ้านอย่างเงี้ยค่ะที่สามารถที่เรา พักที่เดียวคืออยู่เฉพาะในกลุ่มของเราอยู่เฉพาะครอบครัวของเราอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ไปวุ่นวายกับใครเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะที่ดินบางแปลงที่อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่สามารถทำให้สามารถที่จะมาสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือสร้างสถานที่แบบให้คนท่องเที่ยวต่างๆมาพักก็จะเป็นอีกเทรนด์หนึ่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราสามารถที่จะสร้างเงินได้จากดินได้นะคะอย่างเช่นในเขตบ้านฉางนะคะปัจจุบันเนาะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ค่อยสังเกตเห็นว่ามีพูลวิลล่าขึ้นมาแล้วแต่ถ้าใครลองเช็คดีๆนะคะพูลวิลล่ามีเยอะมากแต่ถึงแม้เยอะก็ยังมีความต้องการที่มากขึ้นอยู่เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะใครที่ชอบในเรื่องของการปล่อยเช่าบ้านปล่อยเช่ารีสอร์ทต่างๆก็ลองมองหาบ้านละสักหลังหนึ่งแล้วทำสระว่ายน้ำด้วยนะคะนอกจากว่าบ้านหลังนั้นจะทำเงินรายวันได้แล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวบ้านได้ด้วยจากการมีสระว่ายน้ำภายในนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูทำเลแล้วก็ต้องดูพื้นที่บริเวณรอบข้างด้วยนะคะว่าถ้าสมมุติเราทำพูลวิลล่าไปแล้วมีคนไปเช่าแล้วก็เล่นสระว่ายน้ำแล้วเนี่ยมันจะส่งเสียงดังให้กับเพื่อนบ้านหรือไม่ค่ะก็ต้องดูดีๆเนาะอันนี้คือในเรื่องของอสังหาที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวอย่างเช่นในเขตบ้านฉางเราอะค่ะมันมีทั้งส่วนที่เป็นท่องเที่ยวได้แล้วก็ส่วนที่เป็นเรื่องของการพักผ่อนหย่อนการพักผ่อนกรณีที่มาติดต่อธุรกิจที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดแล้วก็ที่สนามบินอู่ตะเภาเพราะฉะนั้นในเขตบ้านฉางอะค่ะเราสามารถจะทำเป็นที่พักอาศัยได้อีกเยอะเลยนะคะยังมีความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่จะเข้ามาตรงนี้อีกเยอะค่ะลองมองดีๆถึงแม้ว่าเราอาจจะเห็นว่าอพาร์ตเมนต์เกิดขึ้นเยอะรีสอร์ทเกิดขึ้นเยอะบ้านเช่าก็เยอะใช่แต่ความต้องการก็ยังมีเยอะเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเกิดจากจำนวนคนที่จะเข้ามาติดต่อในบริเวณนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมมาบตาพุดและก็อู่ตะเภาอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าด้วยพื้นที่ที่ดินในเขตบ้านฉางอะค่ะมีมูลค่าที่สูง เมื่อเทียบกับราคาบ้านทำให้แบบว่าคนที่อยู่ในนี้ค่ะประชากรที่อยู่ในนี้ค่ะบางท่าน อาจจะจำนวนมากค่ะอาจจะมีกำลังไม่ถึงในการที่จะซื้อบ้านเพราะฉะนั้นแต่เขากำลังถึงในการที่จะเช่าดังนั้นนะคะการเช่าก็ยังคงเป็นอสังหาที่น่าลงทุนอยู่อีกแบบหนึ่งในเขตอุตสาหกรรมเหมือนบ้านฉางแบบนี้นะคะในเขตใกล้อุตสาหกรรมแล้วกันเนาะใกล้อุตสาหกรรมใกล้แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ใกล้ในเรื่องของสถานีขนส่งผู้คนเพราะว่าในอีกอนาคตไม่ไกลเนี่ยในสนามบินอู่ตะเภาก็จะมีทั้ง นักท่องเที่ยวที่มาเป็นนักท่องเที่ยวภายในประเทศแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เพราะว่าเขาจะขยายเป็นสนามบินนานาชาติพอเป็นสนามบินนานาก็จะเข้ามาที่เราได้เยอะขึ้นก็จะมีผู้โดยสารมาเยอะขึ้นคิดดูว่าพอผู้โดยสารมาเยอะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบินอะไรจะเกิดขึ้นบ้างหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของที่พักแน่นอนค่ะ 100% เพราะฉะนั้นค่ะใครกำลังมองหาธุรกิจอะไรอยู่ก็ตามถ้าเรายังไม่มีความรู้หรือเรามีความรู้ที่ยังไม่มากพอในเรื่องของการปล่อยเช่าก็จะเป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำได้ง่ายที่สุดนะคะฝากไว้ให้พิจารณาในเรื่องของการทำบ้านเช่าหรือทำพื้นที่ให้เช่านะคะก็จะเป็น สิ่งที่เราทำได้ง่ายและเก็บเงินได้รายเดือนนะคะในเรื่องแล้วก็ที่สำคัญพื้นที่เราไม่หายด้วยที่ดินเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะนี่คือในเรื่องของ ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนาะถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับการถือครองเพื่อเพิ่มมูลค่าการถือครองเพื่อเพิ่มมูลค่าในที่นี้หมายความว่าบางท่านมีเงินเยอะแต่ว่าไม่มีเวลาแล้วก็ไม่อยากเสียเวลาในการมาพัฒนาไม่อยากเสียเวลาในการที่จะมาดูแลคนเช่าหาคนเช่าอย่างเงี้ยค่ะการซื้อเก็บไว้เก็งกำไรอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้นะคะอย่างในเขตบ้านฉางถามว่า มีอนาคตอีกเยอะไหมอีกอนาคตคุณก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆของเขานะคะเรื่อยๆในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นเส้นตรงนะคะจึงเป็นเส้นที่มันพุ่งขึ้นข้างบนพุ่งขึ้นสูงตลอดเวลาเราจะสังเกตว่าราคาที่ดินปัจจุบันนะคะถ้าใคร เป็นคนมองหาที่ดินอยู่บ่อยๆจะเห็นว่าปัจจุบันอ่ะ บางพื้นที่ในเขตบ้านฉางก็พุ่งไปที่แม้ว่าไม่ได้ติดถนนหลักนะคะก็พุ่งไปที่7ล้าน8ล้านต่อไร่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะปัจจุบันเลยเป็นไปได้ว่าถ้าเราสนใจที่จะซื้อที่ดินไว้เก็บ ทำกำไร นะคะในเขตบ้านฉางยังไงก็ได้กำไรแน่นอนแม้ว่าจะมองว่าเป็นราคาที่แพง แต่ความแพงของเขาก็คือความแพงที่มันจะแพงขึ้นไปอีก ขึ้นไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอย่ามองว่าเรื่องการแพงไม่ดียิ่งแพงยิ่งดีในบางอย่างในบางสิ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะในเขตบ้านฉางสิ่งที่เรามองว่ามันแพงแต่มันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะคะมันไม่มีทางที่มันจะลดลงมากกว่านี้เพราะอะไรเพราะยิ่งคนซื้อมากขึ้นเท่าไหร่ ราคาก็จะยิ่งมากขึ้นแล้วที่ดินก็จะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆคิดดูว่าถ้าเราเป็นเจ้าของที่ดินตั้งแต่วันนี้ สิ่งที่เราจะได้ในอีก5ปีข้างหน้าคืออะไรใช่ไหมคะนอกจากกำไรแล้วเรายังจะสามารถที่จะเลือกลูกค้าได้ด้วยนะคะถ้าเราจับจองกันตั้งแต่วันนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะใครที่ยังลังเลหรือว่ายังมองหาที่ดินอยู่ค่ะก็รีบตัดสินใจนะคะอย่าลังเลเลยค่ะเพราะ ในระยะทางมันไม่ถึง10ปียังไงก็ทำกำไรแน่นอน3ปี4ปีก็ว่ากันไปจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับความสามารถของเราว่าจะถือครองได้นานแค่ไหนนะคะยิ่งถือครองได้นานยิ่งถือได้ระยะเวลานานเท่าไหร่กำไรยิ่งเยอะเท่านั้นนะคะอย่าลืมว่าปัจจุบันเนี่ย เจ้าของที่ดินบางท่านที่ได้กำไรเป็นหลัก10กว่าล้าน100ล้านเนี่ยคือเขาถือมาตั้งแต่15ปี20ปีที่แล้วถูกไหมคะลองนึกดูว่าถ้าเราถือแต่วันนี้แล้วอีก10ปี20ปีข้างหน้าเราไปขายเราจะได้กำไรเท่าไหร่ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะคะในเรื่องของการซื้อที่ดินไว้เก็บทำกำไรก็จะเป็นแบบนี้ค่ะไม่ต้องรีบค่ะปล่อยให้เงินมันปล่อยให้ที่ดินเขาทำเงินไปเพราะว่าการซื้อที่ดินเก็บไว้นะคะสิ่งหนึ่งที่จะได้ก็คือว่า ยิ่งเราไปอยู่ในทำเลอย่างในเขตบ้านฉางไม่ว่าทำเลไหนก็แล้วแต่ค่ะสภาพแวดล้อมเขาโตขึ้นเรื่อยๆสภาพแวดล้อมเขาโตขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าอุตสาหกรรมมาบตาพุดก็โตขึ้นเรื่อยๆมีโรงงานเกิดขึ้นอยู่ตลอดมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดในสนามบินอู่ตะเภาเช่นเดียวกันค่ะมีโปรเจกต์ต่างๆเกิดขึ้นตลอดอีกในอีก5ปี6ปีข้างหน้าก็จะมีรถไฟความเร็วสูงมาจอดที่นี่ใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าสภาพใกล้เคียงสภาพแวดล้อมอะค่ะส่งผลให้ราคาที่ดินของเราเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะทำให้แบบว่าการถือครองที่ดินก็เป็นอีกแบบนึงการถือที่ดินซื้อที่ดินไว้เก็บเก็งกำไรอะค่ะก็เป็นอีกวิธีนึงในการทำเงินแต่เพียงแต่ว่าเรารอได้หรือไม่เท่านั้นเองเนาะแต่ว่าถ้าเรารอได้ก็ เก็บทิ้งไว้หรือว่าถ้าไม่อยากเก็บทิ้งไว้ก็ปล่อยให้คนอื่นเช่าทำกิจกรรมในนั้นก็ได้ค่ะก็จะได้หนึ่งคือได้เงินรายเดือนรายปีไปด้วยโดยที่สามารถเอาเงินนั้นมาจ่ายภาษีด้วยก็ได้นะคะนี่คือลักษณะของการถือครองที่ดินไว้ทำเงินนะคะจะระยะสั้นระยะยาวเนี่ยทำเงินได้หมดเลยถ้าเราอยากที่ทำเงินได้เร็วเราก็ไปเอาในทำเลที่มันอยู่ติดถนนหลักซึ่งสามารถทำการค้าต่างๆสามารถทำในเรื่องของการค้าได้อย่างหลากหลายเราก็จะสามารถทำที่ดินของเราเนี่ยให้เป็นที่เช่าได้ถูกไหมคะเพราะว่าแน่นอนนะคะยิ่งประชากรหนาแน่นยิ่งผู้คนเข้ามาในนี้มากเท่าไหร่การทำการค้าก็จะยิ่งเป็นที่ต้องการมากขึ้นเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายสินค้าอุปโภคบริโภคหรือแม้กระทั่งเรื่องของ entertain ต่างๆใช่ไหมคะหรือว่าการซ่อมแซมรถลาอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงก็ต้องอยากได้ทำเลที่ติดถนนหลักเพราะฉะนั้นถ้าเรามีกำลังก็ซื้อที่ดินที่ติดถนนหลักก็จะดีค่ะเราสามารถปล่อยเช่าได้ให้ที่ดินทำเงินให้กับเรานะคะนี่ก็คือเรื่องของการถือครองที่ดินให้ที่ดินทำเงินให้กับเรา จากนั้นนะคะก็จะมีอีกแบบนึงที่สามารถทำได้ในนี้ก็คือเรื่องของ การเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินซึ่งบางครั้งที่ดินที่เราถือครองอะค่ะ บางครั้งเนี่ยการเช่าอะค่ะไม่เฉพาะการเช่าทำเกษตรอย่างเดียวนะคะเราสามารถทำบ้านให้เช่า ทำร้านให้เช่าหรือเหมือนบางแปลงที่ติดกับถนนหลักอะค่ะเราก็สามารถทำเป็นเหมือน ทาวน์เฮาส์เล็กๆชั้นเดียวเป็นห้องห้องละอาจจะมีความกว้างที่2เมตร3เมตรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เช่าเป็นล็อกๆไปอย่างเงี้ยก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะคะยิ่งในเขตบ้านฉางเนาะโดยเฉพาะเส้นทางหลักเส้นพลาเส้นพยูนอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเส้นที่สามารถที่จะทำสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้เช่าได้เพราะถ้าเราต้องการจะขายไปเลยเนี่ยบางครั้งคนที่มีกำลังที่จะไปซื้ออาจจะมีน้อยแต่ตัวเราสมมติเรามีกำลังที่จะซื้อเราก็ซื้อเก็บไว้แต่การเก็บไว้แทนที่จะปล่อยไว้อย่างเดียวเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเราก็มาทำเป็นร้านลงทุนเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็ยังได้รับค่าเช่ารายวันรายเดือนได้อีกด้วยค่ะลองดูนะคะเรื่องของการเช่าเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนหมู่มากเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในเขตของชุมชนมากๆเลยค่ะอย่างปัจจุบันนะคะก็ถามว่ามีคนหาที่ดินในเขตนี้ไหมมีแต่ว่าบางท่านนะคะอาจจะกำลังไม่ถึงกำลังอาจจะน้อยทำให้แบบบางแปลงก็ยังอยู่อย่างแปลงที่ พลาเอ้ยที่พยูนค่ะขออภัยค่ะที่เป็นบ้านขนาด 82 ตารางวา ข้างในมีบ้านเรือนไทย แล้วก็เป็นบ้านทรงโมเดิร์นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ขายแค่ราคา3ล้าน9ได้ทั้งที่ดินหน้ากว้างติดถนนพยูนตั้ง 13 เมตรเลยนะคะ ใน 13 เมตรเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราให้เช่าได้เลยนะคะ เพราะข้างในมีบ้าน อย่างบ้านเรือนไทยก็จะมีด้านหน้าที่กว้างถูกไหมคะพอด้านหน้าที่กว้างเราก็สามารถให้เช่าด้านหน้าได้ ด้านหลังเราพักอาศัยก็ได้ หรือด้านหลังเราทำเป็นบ้านเช่ารายวันก็ได้ เนี่ยค่ะคือสามารถทำเงินให้เราได้ทันที เงินหมุนเวียนกำไรที่เราได้จากตรงนั้นก็คือเป็นกำไรจากที่ดินที่เราลงทุนไป ถ้าเรามองว่า3ล้าน9เนี่ยมันแพง แต่อย่าลืมนะคะว่า3ล้าน9ที่ซื้อเราสามารถทำเงินรายวันได้เลย สามารถทำเงินรายเดือนได้เลยด้วยนะคะ ถ้าเราขยันและเราก็แบบหาช่องทางนะคะ แต่ช่องทางเขามีอยู่แล้วค่ะเพราะเป็นที่ดินติดถนนเนาะไม่ว่าจะลองติดป้ายประกาศดูก็จะสามารถทำได้เลย มั่นใจค่ะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ค่ะ เรามาอยู่ที่ที่ดินตรงติดใกล้กับหาดพยูนตรงนี้ ราคา5ล้าน5ได้ที่ดินหนึ่งแปลง1ไร่ นอกจากนั้นเรายังสามารถทำสัญญาเช่าระยะยาวได้เลยนะคะ กับผู้เช่ารายปัจจุบันนะคะ ก็คือทำเงินให้กับเจ้าของที่มาซื้อแปลงนี้ได้เลยทันทีสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาการลงทุนอสังหานะคะ ที่เราแบบว่าไม่อยากจะแบบวุ่นวายกับผู้เช่า ไม่อยากจะวุ่นวายกับการหาคนเช่าคนใหม่ หรืออยากจะแบบว่าทิ้งเงินเอาไว้แล้วให้เงินทำงานให้ แปลงนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันค่ะ คุณจ่ายเงิน5ล้าน5ตรงนี้ คุณได้ผู้เช่าไปเลยระยะยาวไปเลยค่ะ ทำสัญญาระยะยาวทำสัญญากันระยะยาวเก็บเงินรายเดือนได้ตลอดเวลา ไม่ต้องเสียเวลามานั่งดูแลคนเช่าเลยค่ะ เพราะว่าคนเช่าที่เช่าอยู่แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาทำธุรกิจเขาทำเป็นบริษัทอะค่ะ บริษัทก็ทำอยู่ในเขตอุตสาหกรรมมาบตาพุดซึ่งเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในนี้ค่ะมั่นใจได้เลยค่ะว่าเช่าระยะยาวแน่นอนนะคะ แล้วที่สำคัญยิ่งเช่าระยะยาวเราก็เอาราคาเช่าตรงนั้นนะคะ มาเป็นเรื่องของกำไรที่เราได้นะคะเพราะที่ดินในอีก 2-3 ปีข้างหน้ายังไงราคาที่ดินก็จะปรับสูงขึ้นอยู่แล้วกำไรเห็นเห็นตั้งแต่ตอนซื้อเลยนะคะ ใครสนใจการลงทุนอสังหาสำหรับที่ดินนะคะ ก็แปลงนี้คือการปล่อยเช่าให้เห็นเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ หรือว่าท่านไหนที่มีกำลังไม่ถึง5ล้าน5เรามั่นใจค่ะว่าแปลงนี้ก็สามารถยื่นกู้ได้100%เช่นเดียวกันค่ะ เพราะอะไรถึงมั่นใจ เพราะว่ามีคนทำเพราะว่า มีการทำกิจการอยู่ในนี้ มี movement มีการทำมีผู้อยู่อาศัยมีบ้านภายใน สิ่งที่จะได้5ล้าน5จากที่ดินแปลงนี้ก็คือ 1. บ้านเดี่ยว 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็สามารถทำเป็นออฟฟิศได้ สามารถทำเป็นห้องประชุมภายในได้นะคะ1หลัง แล้วก็เป็นอาคาร store ที่สามารถเก็บอะไหล่เก็บเครื่องมือต่างๆ ในที่ที่สามารถที่จะ ทำกิจการต่อได้ค่ะ แล้วก็มีห้องประชุมภายในที่สามารถจุพนักงานได้เป็น10เลยค่ะ ห้องด้านในนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นคือแถมแอร์ไปเกือบประมาณน่าจะประมาณ6ตัวในนี้นะคะ คือ ทำกิจการได้เลย ถ้าเกิดบริษัทนี้ไม่ได้เช่าต่อ ก็จะมีบริษัทอื่นมาสามารถมาเช่ากิจการต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในอาคารมีอาคารต่างๆให้หมดแล้ว เราไม่ต้องเสียเวลาไปสร้างใหม่ อาคารแต่ละอาคารก็มีใบอนุญาตปลูกสร้างทั้งหมด เพราะฉะนั้นค่ะบ้านหลังนี้ถ้าเรามีกำลังไม่ถึง แต่เรามีกำลังในการที่จะยื่นกู้ ก็สามารถได้เลยค่ะ ในค่าเช่าแต่ละเดือนสามารถเอาไปเป็นค่าผ่อนธนาคารได้ด้วยนะคะ ให้เงินทำงานอย่าง 100% เลยค่ะ แปลงนี้มั่นใจค่ะ มั่นใจแปลงนี้ว่าจะทำให้ทุกคนที่เข้ามาสนใจหรือท่านไหนที่สนใจที่จะลงทุนได้กำไรตั้งแต่เดือนแรกที่ลงทุนเลยนะคะ ถ้ายิ่งปล่อยไว้ในระยะยาวค่ะ กำไรจากพื้นที่เราได้ทุกเดือนอยู่แล้วใช่ไหมคะกำไรจากพื้นที่ได้อีกนะคะกำไรจากที่ดินนะคะได้อีกเพราะอะไรคะเพราะสภาพแวดล้อมรอบข้างเราเนี้ยค่ะ ฝั่งตรงข้ามคือถนนเลียบทะเลก็จะมีผู้คนผ่านไปมาแล้วก็มีคอนโดแล้วก็ในบริเวณรอบข้างค่ะก็กำลังจะมีการขยายในเรื่องของหมู่บ้านจัดสรร พอมีการขยายเมืองเข้ามาในนี้ก็จะเริ่มมีร้านค้ามีผู้คนเข้ามาอาศัยมากมาย นั่นแหละค่ะมันก็ส่งให้ราคาที่ดินมันปรับขึ้นโดยปริยายโดยตัวของเขาเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร ที่ดินแปลงนี้ยังมีความสวยแล้วก็มีเนื้อกว้างหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณเกือบ28 เมตรเลยนะคะหน้ากว้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะโพสต์รูปในช่วงยามบรรยากาศยามเย็นของที่ดินแปลงนี้ให้ดูอีกทีนะคะว่าในราคา 5.5 ล้านคุ้มค่ามากแค่ไหนความคุ้มค่าไม่ได้อยู่แค่เรื่องของที่ดินแต่ความคุ้มค่าอยู่ที่เราเก็บค่าเช่าได้รายเดือนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครสนใจที่จะลงทุนเรื่องของอสังหาที่ดินปล่อยเช่านะคะตรงนี้ไม่ได้มีความเสี่ยงใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะเสี่ยงอย่างเดียวคือเสี่ยงที่ใจเราว่าจะกล้าตัดสินใจหรือไม่นะคะใครกล้าตัดสินใจก็เข้ามาดูก่อนได้เลยค่ะแปลงนี้ราคา 5.5 ล้านพร้อมโอนได้ทันทีค่ะตัดสินใจให้ไวนะคะถ้ายิ่งไวก็จะได้ ทำสัญญาโดยเร็วค่ะเงื่อนไขของการสัญญาสามารถมาคุยระยะยาวกันได้เลยค่ะจะ3 ปี 5 ปีคุยกันได้นะคะถ้ายิ่งท่านไหนมีเงินอยู่ในบัญชีเก็บไว้เปล่าๆก็เอามาลงทุนกับอันนี้ได้นะคะหรือท่านไหนที่มีกำลังไม่ถึงแต่สามารถที่จะยื่นกู้ธนาคารได้ก็ยินดีเช่นเดียวกันค่ะถือว่าเป็นการให้เงินทำงานให้กับเราแล้วเรายังสามารถได้เครดิตที่มากขึ้นจากการยื่นกู้ในสินทรัพย์ที่มีมูลค่า 5.5 ล้านนะคะฝากไว้ด้วยค่ะใครสนใจก็ติดต่อมาที่เพจได้เลยนะคะยินดีพาทุกท่านมาชมด้านในค่ะแล้วก็ยินดีรับฟังข้อเสนอของทุกท่านค่ะแล้วก็ท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงไหนในเขตบ้านฉางหรือที่ดินแปลงไหนในเขตที่เราโพสต์ลงไปอะค่ะก็ยินดีค่ะพาเข้าชมหรือถ้าไม่เข้าชมก็สอบถามเรามาได้ค่ะเดี๋ยวเราให้พิกัดไปดูความเติบโตของที่ดินในแต่ละแปลงเพราะสิ่งที่เราเลือกนั่นคือเราคัดสรรมาแล้วให้กับท่านนะคะฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์กันนะคะแล้วเจอกันในวันถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ